ขบวนธรรมดา ที่ 261 นะครับ ทะยานออกจากชุมทางหนองปลาดุกมาแล้วนะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับ เพื่อจะไปเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ รับส่งท่านผู้โดยสาร สำหรับขบวนธรรมดาที่ 261 นะครับ ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางหัวหิน ครับเป็นรถนั่งธรรมดาทั้งขบวนนะครับ ลอด สะพานยกระดับมาแล้วนะครับ กำลังจะลอดสะพานเกือกม้านะครับบริเวณที่แอดมินยืนอยู่นะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วครับขบวน621 261ครับ ขบวน261กำลังจะเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางหัวหิน